ทุกครั้งที่ผมลงคลิปอ่ะมีหลายคนถามว่าพี่แผนนี้หาจากไหนสอนหาแผนนี้หน่อยผมบอกเลยนะครับผมก่อนหน้านี้มันหายไปหลายเดือนมากนะครับผมและตอนนี้มันกลับมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันใน patch 3.3.0 นะครับทุกๆการอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็น patch ใหม่ patch เล็ก patch ย่อย patch ใหญ่ <laughs> patch พอดพัดอุพุต คลิปนี้นะครับหวังว่าแผนที่ผมรวบรวมมาให้เนี่ยน่าจะถูกใจนะครับผมกันไม่มากก็น้อยนะครับผมใครที่กำลังเก็บ save แผนใหม่ตามล่าแผนใหม่ๆแปลกๆนะมันอาจจะไม่แปลกหรอกแต่เป็นแผนที่ดีเอาไปใช้งานได้จริงนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่เน้นแปลกนะครับผมไปดูกันนะมีแผนอะไรบ้างขอบคุณแอดมินเจมด้วยนะครับที่ได้รวบรวมมาให้นะครับผมใครชอบแผนไหน save ไว้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ของการเดินทางของไอดีไก่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมก็เหมาะเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมต้องการที่จะหาแผนใหม่ให้กับไอดีไก่โรนัลโดด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนมาดูนะเพราะว่าตอนนี้ผมมีแค่2แผนนะคือผมไม่มีแผน save เลยนะผมไม่มีแผน save จาก formation จากแผนจากทีมเลยมีแค่แผนจาก formation ที่แบบเนี่ย4 4 1 4 1 4 1 อะไรพวกเนี้ยแค่นั้นเองนะครับผมไม่มีแผนที่ save มาจากทีมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะถ้าผมชอบแผนไหนผมก็จะ save ไว้นะครับแต่ถ้าเกิดผมไม่ชอบผมก็จะผ่านแต่คุณก็ดูตามนะครับแล้วก็ทำตามก็ได้นะครับว่าแผนไหนอยู่ทีมอะไรนะครับแล้วก็ save ไว้ได้นะครับผมมาเริ่มกันที่แผนแรกดีกว่านะผมไล่ไปเลยนะผมยังไม่เคยดูมาก่อนเลยนะครับเอาที่ 4312 ก่อนนะครับ 4312 ฮะไปที่ผม save อันใหม่ก่อนนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเพราะเรายังไม่รู้ว่าแผนอะไรนะครับ ไปที่เกม Base Team Setting นะครับเผื่อใครไม่รู้ปุ๊บเข้าไปแล้วก็มันจะมี3บรรทัดให้เลือกใช่ปะ Base Team Edit Team Name นะครับผมแล้วก็ Short Name นะครับเราเลือกที่ Base Team อันบนสุดนะครับ2อันล่างไม่เกี่ยวนะฮะกดเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็197นะครับรหัสแผน197นะฮะรหัสแผน1ก็คือยุโรป1นะครับผม9 1 2 3 4 6 7 8 9นะครับผมแล้วก็7ฮะ1 2 3 4 6 7นะฮะยังบอยนะครับผมไปปุ๊บแล้วกดดูฮะแผนอะไรครับแล้วก็กดเข้าไปดูตรงนี้นะฮะกดไปที่ผู้จัดการทีมนะครับแล้วกดที่ Change Formation นะครับ Change Formation นะครับแล้วกด Default ปุ๊บเข้าไปมันก็จะเป็นแผนของยังบอยนะครับ 4312สำหรับคนที่ชอบทำชิ่งสายทำชิ่ง 1 2 ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันถือว่าผมชอบนะครับ 4312เนี่ยเมื่อก่อนเป็น meta ในภาค PES นะครับอันนี้ผมเก็บไว้นะครับถ้าใครชอบก็เก็บไว้นะฮะโอเคไปแผนต่อไปครับผมจะสร้างอันใหม่เลยดีกว่าถ้าผมชอบอันไหนผมจะ save ไว้นะครับผมก็ไปอันใหม่เดี๋ยวค่อยตั้งชื่ออันใหม่ก่อนนะครับต่อไปเป็นแผนอะไรครับไปที่ Base Team Setting เหมือนเดิมนะครับปึ๊บตรงนี้เหมือนเดิม 4312 ครับ 4312 รหัสแผน 1 12 9 ครับ 1 ยุโรปนะฮะ12 1 2 3 4 6 7 8 9 4 11 12อี Spanish League นะครับผมแล้วก็ 9 ครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 มาดริดนะฮะของเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็กดที่ Change Formation นะครับผมแล้วกด Default ปึ๊บเข้าไปอันนี้จะเป็นแบบแผนคล้ายๆกับ 4312 เมื่อกี้นี้แต่อันนี้เป็น 43 4-3-1-2 อีกแบบหนึ่งคือยืนเป็นหน้ากระดานนะครับ อาจจะใส่มิดฟิลด์ตัวรับ 3 คนเลยก็ได้ หรือว่ามิดฟิลด์ตัวกลาง CMF 3 คนเลยก็ได้นะครับ ไม่มีแบบยืนเป็นจัตุรัส อันนี้ยืนเป็นหน้ากระดานนะครับผมแต่ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ ถ้าใครชอบก็เซฟไว้แผนนี้นะครับเรอัลมาดริดนะฮะหรือว่า 1 12 9 นั่นเองนะครับ ต่อไปผมข้ามผมก็จะเซฟทับนะ ต่อไปก็จะเป็น 4222 นะครับ 4222 ไปที่ Base Team Setting นะครับผม แล้วก็รหัสแผนจะเป็น 3 3 16 นะครับผม 3 ก็คือนี่ฮะ North Central America นะครับผม แล้วก็ 3 อีกอันคือ Liga BBVA นะครับผม 16 1 2 3 4 6 7 8 9ทำไม 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 เอ้ย นับผิด 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ภูมัสนะครับภูมัสนะ โอเค รหัสแผน 1 อะไรนะ 3 3 16 นะครับผมกดเข้าไปปั๊บเข้าไป แล้วก็ change formation นะครับ แล้วลองดูว่าชอบไหมปุ๊บเข้าไป4222นะฮะยืนแบบนี้เป็นกลางรุก 2 คนปกติเราจะใช้เป็นถ้าเป็น formation ปกติอ่ะมันจะเป็นแบบ 4 2 2 2 เหมือนกัน แต่ว่าไอปีกด้านข้างอะครับมันจะตั้งเป็น AMF ไม่ได้นะฮะตั้งเป็นแค่ LMF RMF นะครับแต่ตรงเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นกลางรุก 2 คนนะครับผมแล้วก็ CMF นะครับแต่ตั้งเป็นปีกต่ำไม่ได้นะครับผมชอบไหมชอบอ่ะผมชอบนะผมเก็บไว้เก่านะครับแผนนี้ผมเก็บไว้นะครับผมแล้วก็ผมก็ game plan list ใหม่นะครับปึ๊บเอาอันใหม่ไปนะครับปึ๊บผมยังไม่ได้เซฟผมมี slot save ได้เยอะนะครับปึ๊บเดี๋ยวให้ดูเมื่อกี้นะมันแตกต่างกับ 4222 นี้เมื่อไหร่ยังไงนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเอาตามปกตินะฮะ มันจะเป็น 4 4 2 4 2 หรือ 4 2 2 2 อ่ะคือแล้วแต่ว่าเราจะตั้งนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เล่นได้เล่นได้นะครับ แต่ผมคิดว่าไอ้ตรงกลาง 2 คนมันยืนสูงไปนิดนึงนะฮะ อันนี้คือแผนที่มีในเกมไม่ต้องไปตามแผนไม่ต้องไปตามทีมนะครับ ต่อไปฮะรหัสแผน 1 11 17 นะครับ เป็นแผนหลัง 5 ครับ หลังอุดนะครับ 5 2 3 ฮะ 1 11 17 นะครับผม Base Team Setting เข้าไป 1 11 นะครับ 1 2 3 4 6 7 9 10 11 นะฮะซีรีส์ BK นะครับผมแล้วก็ 17 เลยนะครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 16 17 แบรี่เหรอครับทีมนี้นะครับผมถ้าชอบก็เก็บไว้เหมือนที่ผมเก็บนั่นแหละไม่ยากเลยนะครับ แล้วกดที่ Change Formation แล้วก็กด Default นะครับปึ๊บเข้าไป เฮ้ย มันจะเป็นหลัง 5 ไม่ใช่เหรอ ผมกดผิดหรือเปล่า5 2 3 1 11 17 ผมน่าจะนับผิดนะครับ เอาใหม่ Base Team 1 1 นะครับ 11 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 ก็ถูกแล้ว อันนี้ 11 7 น่าจะนับตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาใหม่ 1 2 3 มันเยอะมันนับยาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 ก็ถูกแล้วอ่ะ ก็ถูกแล้วนะครับ 5 2 5 2 3 เหรอ 5 2 3 ตรงนี้ตั้งเป็น CB ไม่ได้เนี่ยทำไมจะเป็น 5 ล่ะ อาจจะเขียนมาผิดนะ อาจจะเขียนมาผิดนะฮะ ก็ถ้าใครชอบแบบนี้ก็จัดไปได้เนาะ เออ แบบกระจุกกระจุกอยู่ตรงกลางนะ ตั้งรับตรงกลางแบบตั้งเน้นรับแทงทะลุช่องนะครับผม ถ้าชอบอันนี้นะ 3 ไม่ใช่ 1 11 17 นะครับ อ่ะ แต่ผมไม่ชอบนะ ผมผ่านแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็น 4 2 1 3 ครับ แผนนี้อาจจะชอบนะ 4213 นะครับ มันผมมีแผนในใจแล้วล่ะ แต่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะดีแค่ไหนนะฮะ 4213 รหัสแผน 4 1 10 นะครับ 4 4 1 เกาหลีนะครับ 3 เสียว6 7 8 9 10 นี่ฮะยูอันซานใช่ไหมซานนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็ change formation นะครับผมแล้ว default นะครับปั๊บเข้าไปอันนี้อะไรนะ 4 4 2 1 3 4 2 1 3 แต่ยืนค่อนข้างกระจัดกระจาย บางคนชอบนะตั้งกลางรับ 2 คนนะครับแล้วก็ปีกยืนต่ำนิดนึงนะฮะแต่มันจะยืนไกลกันหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวกลางรุกเนี่ยจะต้องแบบเป็นตัวแบกเลยนะฮะต้องเก่งๆจริงๆนะตัวกลางรุกอะชอบไหมอ่ะเก็บไว้ก่อนผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเก็บไว้ก่อนผมบางทีต้องใช้บางสถานการณ์ต้องใช้นะครับแต่ว่ามันจะเวลาเราเล่นไปแล้วเราจะใช้แผนแบบนี้ไม่ได้นะถ้าเวลาเราเปลี่ยนแผนระหว่างแข่งนะครับผมเราจะต้องใช้แผนที่เกมกำหนดให้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราจะใช้แผนพวกนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ตั้งแต่ก่อนแข่งเลยนะครับผมต้องเลือกมาตั้งแต่ก่อนแข่งครับโอเคฮะอันต่อไปนะครับ 4321 ฮะ 4321 รหัสแผน 419 Base Team Setting 419 นะครับเอเชียโคเนียเกาหลีอีกแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ่ะเมื่อกี้ 410 อันนี้ 419 นะ <laughs> ย้อนลงมาอันนึงนะครับผมปุ๊บ Change Formation ครับ Default ปั๊บเข้าไปอ้ายอุดอุดนิดนึงเอ้ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะน่าสนใจเหมือนกันนะผมเก็บไว้แล้วกันเก็บไว้แล้วกันเก็บไว้กันนะแต่ถ้าไม่ชอบก็ลบทิ้งได้นะครับปุ๊บอ่ะไปอันถัดไปครับเก็บไว้นะฮะเพราะบางทีเนี่ยแต่ละสัปดาห์นะครับบางทีแต่ละสัปดาห์มีการอัปเดตไม่ต้องรออัปเดต patch นะคือพฤหัสทุกพฤหัสเนี่ยบางทีแผนเปลี่ยนนะสมมติว่าคุณชอบแผนนี้อยู่แล้วคุณไม่ได้ save เก็บไว้แบบที่ผมทำเนี่ยแล้วพฤหัสหน้าไอ้ทีมเนี่ยทีมนี้ที่มีแผนเนี่ยนะมันเปลี่ยนแผนนะครับในชีวิตจริงแล้วพี่โคแกก็เปลี่ยนแผนให้คุณก็ไม่สามารถย้อนกลับมาใช้ได้นะบางแผนเป็นแผน rare นะครับเพราะว่าเป็นแผน rare ที่มันเคยมีมานานแล้วแล้วไม่กลับมาสักทีนึงอย่างหน้า4อะไรพวกเนี้ยก็นั่นแหละครับผมอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเก็บไว้ save กันไว้นะครับต่อไปเป็นแผน 4 3 2 1 4 3 2 1 4 3 2 1 เดี๋ยวดูสิ257 นะครับแผน 4321 นะ รหัสแผน 257 นะครับ 257 นะครับทีมนี้โอเค ปึ๊บกดดูสิมันจะเป็น 4141 มันขึ้นอยู่กับเราตั้งค่านักเตะนะครับแต่จริงๆ 4 3 2 1 เหรอ 4 3 2 1 อ๋อก็จะเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวา save ได้ไหมตั้งเป็น MF ไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นปีกต่ำเอ้ยก็อันนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจในกรณีที่เราใช้เป็นปีกต่ำไม่ได้เป็นปีกสูงว่ะเออนี้แล้วอันนี้ตั้งเป็นอ๋ออันนี้ตั้งเป็น AMF ไม่ได้เสียดายเนาะแต่ก็ยืนดีนะยืนดีอ่ะผมเก็บไว้ผมเก็บไว้ผมชอบถนัดแผนแบบนี้นะครับแผนคล้ายๆอย่างนี้ผมชอบอ่ะผม save ไว้เยอะเลยเกินเดี๋ยวค่อยมาคัดอีกทีนึงนะเพราะมันมีจำกัดนะครับต่อไป 4 3 2 1 เหมือนกันนะครับผมยืนแบบไหนเนี่ยขอดูหน่อยสิรหัสแผนเป็น257นะครับ2 5 และ 7 ทีมนี้นะฮะวิกตอเรียนะครับผมปึ๊บแล้วก็กดอย่าลืมกด default ด้วยนะ ผมลืมกดตรงไหนก็ไม่รู้มั่ง <laughs> ไม่รู้มีลืมกดตรงไหนบ้างหรือเปล่า4 4 4 3 2 1 หรือ 4 4 2หรอไม่ชอบอันนี้ผมไม่ชอบผมผ่านนะผมผ่าน 4 2 3 1 อีกอันหนึ่งเมื่อกี้เป็น 4 3 2 1ต่อไปดู อันนี้รหัสแผน 411 นะครับ 4 อันนี้ง่ายเลย 1 และ 1 นะครับผมปึ๊บทีมนี้นะครับปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแปลกดีอันนี้แปลกกลางรับยืนต่ำมีกลางรุกได้ 3 คนไหมกลางรุกได้คนเดียวนะครับผมแต่ทางซ้ายทางขวาก็ตั้งเป็น CMF LMF ได้เป็นปีกต่ำได้นะฮะอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ในใจก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเซฟทับนะครับแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่เก็บไว้ก่อนนะต่อไปครับเป็นแผนที่ผมโคตรชอบเลยนะฮะเนี่ยแผนนี้ผมรอคอยมานานแสนนานจริงๆผมชอบสุดๆนะในเกมซีรีส์ eFootball แล้วล่ะนะจริงๆบอกตรงเลยนะฮะก็คือ 4123 นะครับทุก ID ที่ผมเล่นผมเซฟไว้หมดเลยนะครับทุก ID นอกเหนือจาก ID โรนัลโดเนี่ยผมเซฟไว้หมดเลยนะครับและตอนนี้มัน comeback กลับมาแล้วนะครับผม 4123 นะครับผม best เลย best the best the best อ่ะผมเซฟชื่อไว้เลย the best ห้ามเปลี่ยนห้ามลบนะนี่มันหายไปนานมากนะครับทุกครั้งที่ผมลงคลิปอ่ะมีหลายคนถามว่าพี่แผนนี้หาจากไหนสอนหาแผนนี้หน่อยผมบอกเลยนะครับผมก่อนหน้านี้มันหายไปหลายเดือนมากนะครับผมและตอนนี้มันกลับมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับกดไว้เลยฮะเซฟไว้เลยครับผมผมเซฟไว้เลยนะครับผมมันคือ 4123 นะครับผมกดไปที่ Base Team Setting นะครับผมรหัสเป็น 242 นะครับ2 South America 4 นะครับผมอันนี้นะ Western ใช่ไหมแล้วก็ 2 นะครับ 242 นะครับผมคาลาม่านะครับกดเข้าไปปึ๊บนะฮะแล้วดูนะฮะปั๊บ default เข้าไปเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เหรออ๋อนี่ไงตั้งได้ตั้งเป็นกลางรุก2คนได้ถูกแล้วตั้งเป็นกลางรุก2คนได้จริงๆมันคล้ายๆกับมันไม่เชิงแผนที่ผมชอบเท่าไหร่วะเพราะแผนที่ผมชอบอะครับปีกจะยืนต่ำกว่านี้หน่อยถ้าเกิดใครดูซีรีส์เนมาใครดูซีรีส์เมสซี่บ่อยๆจะรู้ผมใช้แผนนั้นอยู่ก็คือ 4 1 2 3 แบบนี้แหละเห็นไหม4 1 2 3 แบบนี้แหละแล้วตรงกลางรุกเนี่ยสามารถตั้งได้2คนนะครับกลางรุกตั้งได้2คนนะครับแต่ว่าแตกต่างก็ตรงที่ปีกฮะถ้าเป็นแผนนั้นน่ะปีกผมจะยืนต่ำนิดนึงนะจะยืนประมาณนี้นะครับปีกเนี่ยปีกสองข้างจะยืนประมาณนี้แต่เป็นปีกสูงนะ LWF นะครับ RWF แต่ว่ายืนต่ำกว่าแผนนี้หน่อยนิดนึงนะครับก็เป็น 4 1 2 3 นะฮะแต่ดีตรงที่ตรงเนี้ยยืนตั้งกลางรุกได้2คนนะครับตั้งกลางรุกได้2คนผมเซฟไว้แน่นอนฮะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ 100% เหมือนกับแผนเก่าแต่ว่าเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับว่าปีกยืนสูงขึ้นไปอีกนิดนึงอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับเดี๋ยวรู้กันนะครับนี่ผมเซฟไว้นะครับอย่าลืมนะฮะรหัสแผน242นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งฮะในเกมมันจะมีนะที่เป็น formation ของเกมอ่ะมันจะคล้ายๆกันนะครับผมนี่มันจะคล้ายๆกันก็คือเนี่ย4 1 2 3นะครับอันนี้นะมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าปีกมันยืนโคตรสูงเลยผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบนะครับคือบางคนชอบไหมแต่ผมไม่ชอบอ่ะปีกมันยืนโคตรสูงเลยอันนี้คือแผนไม่ต้องไปหาจากทีมไหนฮะเป็นแผน formation ที่มีให้ในเกมเลยนะถ้าตามนี้นะ4 4 1 2 3แต่ปีกมันยืนสูงยืนตั้งกลางรุกได้2คนก็จริงนะแต่ปีกยืนสูงแต่ผมแผนที่ผมใช้มันจะยืนประมาณนี้กลางรุกจะยืนประมาณนี้นะครับผมแล้วปีกจะยืนประมาณนี้คือลดลงมานิดนึงถ้าแบบนี้ผมว่ามันหลุดง่ายอ่ะมันเน้นเกมบุกจนเกินไปนักเตะยืนดันสูงเกินไปผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมลองเล่นแล้วแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะแต่ผมไม่ชอบ แต่เมื่อกี้นี้ผมชอบนะครับ เมื่อกี้ผมเสพไปแล้วนะครับผม ต่อไปฮะ เป็นสุดท้ายนะครับ แผนสุดท้ายเลยหลัง 5 ครับผม 532 ครับ รหัส 412 อ๋อ เมื่อกี้ใส่ผิดเนาะ มีผิดพลาดบางอันก็ขออภัยนะ ที่กดแล้วมันไม่ใช่ตามที่บอกนะ 532 นะครับ รหัสเป็น 412 นะครับ 412 โอเค อันนี้ง่ายๆหน่อย เลขไม่เยอะกดง่ายนะครับ แล้วกด default ไปป้าบเข้าไป แผนเป็น 532 นะฮะ หลัง 5 หน้าท้าชนเลยนะครับ หลังอุดๆนะครับผมก็เซฟไว้ก็ดีนะผมเซฟไว้ครับ ก็มีโอ้โหเต็มพอดีเลยนะ ความจุพอดีเลยครับผม สวยๆครับผมใครต้องการแผนไหนก็เซฟไว้นะครับผมใครจะใช้แผนไหนเป็นแผนหลักก็เซฟไว้ส่วนตัวผมจะลองเป็นแผนนี้เป็นแผนหลักดูนะครับ ดูซิว่ามันจะดีกว่าหรือด้อยกว่าแผนที่ผมเคยเล่นนะ 4 1 2 3 แบบนี้เหมือนกันแต่ปีกยืนต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนะครับก็ถ้าใครชอบแผนไหนก็เซฟเก็บไว้นะครับผมอัปเดตทุกๆพฤหัสบดีเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่อัพ patch ก็ตามนะครับผมอ่ะถ้าอัพ patch ย่อยนะครับอัพ patch ย่อยแบบไม่ได้อัพ patch แบบประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อัปเดตใหญ่อะไรเงี้ยพฤหัสส่วนใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆนะครับทีมที่เราใช้บางทีมบางแผน คุณมาดูคลิปนี้เนี่ยย้อนหลังนะครับผมสมมุติว่าคุณมาดูคลิปนี้ย้อนหลังในอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับแผนบางแผนที่ผมกดตามผมแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าพี่โคแกจะเปลี่ยนแผนไปตามทีมนั้นๆนะครับผู้จัดการทีมคนนั้นใช้แผนอะไรในชีวิตจริงนะฮะบางครั้งก็จะเอาแผนนั้นมาอัปเดตในเกมด้วยนะครับเราก็ต้องเซฟเก็บไว้ ถ้าเราเซฟเก็บไว้ไม่มีวันหายนะครับ formation ที่เราเก็บไว้ไม่มีวันหาย บางคนเซฟแผนดีๆไว้เซฟแผนแปลกๆไว้ก็ยังมีอยู่ ID นะครับนั่นเองนะครับนี่เป็นโอกาสอันดีของ
Seen a lot of change,
ID ไก่โรนัลโด้ผมนะฮะผมจะได้ลอง ใช้แผนนี้ดูนะ
been through a lot of pain.
ครับโอเคครับใครมีแผนอื่นนอก เหนือจากสิ่งที่ผมบอกไปนะครับอยากจะแชร์เพื่อนๆนะฮะก็
Some things are not the same as they were a year ago.
บอกรหัสแผนในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณ แอดมินเจมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยัง
But all will be okay.
ไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
I move on each and every day.
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
The past is where it stays,
ผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมนี่ต้องยืนแบบนี้เรียบร้อยคน
way back a year ago. I've changed for the better this time.
นึง
I thought I would never be fine. I strive just to say.